แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนนี้นะฮะจะเป็นแผนของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ก็สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แผนวันศุกร์เนาะผมให้ไว้ก็จะเป็นช่วงโซนนี้นะอันดับแรกเป็นโซน demand ก่อนนะครับ ผมบอกเอาไว้ว่าให้รอ confirm ภายในโซน demand นะครับถ้ามี confirm เนี่ยเราจะ buy ขึ้นไปหา แนวต้านนี้นะครับเส้นแดงนะครับ แต่ เงื่อนไขก็คือจะต้องมีการ break out ก่อนนะครับ ก็คือ break โซนนี้นะฮะ อ่าต้องมีการ break โซนนี้ให้ได้ก่อน เราถึงจะมีการ follow buy นะครับ อ่า แต่ว่ากราฟราคาเนี่ยไม่สามารถเบรกได้นะครับ แล้วก็มีการลงไปต่อนะฮะชุดนี้เนาะ อ่าเบรกลงไปต่อ ก็มี confirm ในช่วงนี้นะ ช่วง demand ชุดนี้นะครับ แต่ว่ากราฟราคาเนี่ยก็ได้มีการกลับตัวลงต่อไปนะฮะ ก็มีการเบรกโซนไปเนาะ ก็ยังมีโซนด้านล่างอีกนะครับ ที่ผมให้ไว้จะเป็นอ่าช่วง แปดหก แปดสอง แล้วก็ เจ็ดห้า นะฮะ กราฟก็ลงมาช่วงอ่าสองหกแปดสอง นะฮะ แล้วก็มี rejection นะครับ อย่างรุนแรงเนาะตรงนี้นะครับ ก็เป็นสัญญาณบอกให้เรารู้ว่ากราฟมีโอกาส อ่า rebound ได้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นได้เนาะตรงนี้นะครับ reject แล้วก็ กราฟมีการยก low break high นะชุดนี้สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้ามีการยก low break high นะครับ รอบต่อไปถ้าย่อลงมานะครับ เราก็ลุ้น retest buy ได้นะฮะ อ่ากราฟก็ขึ้นไปชุดนี้นะครับ ในช่วง ค่ำๆเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูแผนสำหรับวันจันทร์กันนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวผมลบโซนช่วงนี้ออกก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มจาก time frame ใหญ่ๆกันเลยนะครับ ช่วงนี้นะฮะกราฟราคาก็อ่าถ้าเกิดว่าเราเปิด time frame สี่ชั่วโมงกราฟราคาที่เขา test อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดของ อ่าจุด test ที่ supply ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็มีการย่อพักตัวลงไป ชุดนี้นะครับกราฟราคาเนี่ยมีโอกาสนะฮะมีโอกาสย่อลงไปต่อนะครับ มีโอกาสลงไปต่อนะเพราะว่าตรงนี้ติด supply แนวโน้มชุดนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆของ สี่ ชั่วโมงเนี่ย อ่ากราฟมีการเบรกโครงสร้างลงมานะ confirm ว่า อ่ารอบการลงชุดเนี้ยนะครับเป็นโครงสร้างลงเนาะแทนที่กราฟจะ break high ใช่ไหม อ่าแต่ตรงนี้เขา break low ลงมา เพราะฉะนั้นมุมมองเราต้อง อ่าให้น้ำหนักไปทางฝั่ง sell ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกต time frame ที่เล็กลงนะครับ ตรงนี้นะเคยเป็น demand ล่าสุดที่ส่งราคาขึ้นไปทำ high ใช่ไหมครับ แล้วเขาถูก เบรกลงมานะครับใน time frame สามสิบ นาทีนะฮะ แล้วชุดนี้นะครับมีการย่อ mitigate โซน fair value gap ชุดนี้นะฮะ อ่ากราฟเลยมี reaction ลงไปต่อนะครับอ่ามุมมองของผมนะครับสำหรับผมก็คือรอเบรกโครงสร้างชุดนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยกราฟยังอยู่ ระหว่างกลางนะครับ ยังไม่ได้มีการ break low ต่อ หรือว่ามีการ break high โครงสร้างขึ้นไปนะครับใน time frame สามสิบ นาทีนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาลงต่อเขาจะไปที่ไหนได้บ้างนะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับอ่าผมคงมองไปที่จุดนี้ก่อนเป็นเป้าแรกนะฮะก็จะเป็นอ่าช่วง สองหกเจ็ดห้า นะครับ ถ้ากราฟราคาชุดนี้นะครับ พักตัวลงมา อ่ามาที่แนวรับชุดนี้นะ เราต้องหาสัญญาณกลับตัวนะครับ อาจจะมีการ rebound ได้นะฮะชุดนี้นะ ลงมา test แล้วก็ดูสัญญาณกลับตัวให้ดีนะครับ อาจจะมีการ rebound ระยะหนึ่งนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นผมจะรอที่ สองหกเจ็ดห้า ก่อนเป็นเป้าแรกนะฮะอาจจะมองเป็นโซนนะฮะโซนนี้เป็นโซนแรกนะครับ อ่าช่วง เจ็ดห้าเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็โซนต่อไปก็จะเป็น หกแปด นะฮะ หกแปด ถึงช่วง หกสาม นะครับ ก็รอย่อ retest อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วดูสัญญาณกลับตัวให้ดีนะฮะสำหรับชุดลงชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาลงมาต่อเนี่ยเขาจะ rebound ใช่ไหม rebound เราก็ต้องหาจุดในการเฝ้าระวังเพื่อที่จะ sell ลงไปตามแนวโน้มชุดนี้นะครับ ล่าสุดของ time frame สามสิบ นาทีนะฮะเราจะไล่มาตั้งแต่ สี่ ชั่วโมงใช่ไหม สี่ ชั่วโมงติด supply นะครับ เพราะฉะนั้น supply เราจะต้องหาจังหวะในการย่อ sell ใช่ไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นกราฟราคาอาจจะมีการทำ new low แล้วย่อ sell ลงไปตามแนวโน้มนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ ถ้าเกิดเขา rebound ขึ้นมาจุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งโซนนะฮะผมก็จะ มองมาที่จุดนี้นะครับ เป็นโซน supply แล้วก็ มี supply จุดนี้อีกหนึ่งมีสองโซนนะครับอ่าโซนเนี้ยที่เขาขึ้นมารอบแรกนะเขามา test แค่ fair value gap นะฮะของสามสิบนาทีเนาะเพราะฉะนั้นชุดนี้ ถ้าเกิดเขาลงไป break low ต่อได้นะครับ ถ้าเขาจะ rebound กลับมาก็มีโอกาสนะครับ ที่จะขึ้นมาซับออเดอร์ที่ supply ชุดนี้นะครับ แล้วก็ลงไปต่อตามแนวโน้มเนาะ อ่าต้องระวังเนาะตรงนี้เนาะก็จะมี fair value gap อยู่นะครับ เปิด time frame เดียวกันนะครับ แล้วก็ไปตีโซนตาม ถ้าเกิดว่าเราจะหาโซนเฝ้าระวังตามแบบของผมนะครับ อ่าประมาณนี้สำหรับ time frame ที่เล็กลงนะครับอ่าไปดูประมาณ time frame ห้า นาทีนะครับ ห้า นาทีนะครับ ตอนแรกเขาเป็นโครงสร้างขึ้นนะฮะ ตรงชุดนี้ อ่า เป็นโครงสร้างขึ้นไป แล้วกราฟราคาก็มีการ break low ลงมานะฮะ เป็นการเปลี่ยนแนวโน้มนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ break low ลงไปต่อ ตอนนี้แนวโน้มของ ห้า นาทีนะครับ ก็ยังเป็นโครงสร้างลงอยู่นะฮะ อ่า ตอนนี้ล่าสุดปัจจุบันกราฟก็ออกข้างไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการ รอเลือกทางของ time frame ห้า นาทีก่อนนะครับ ว่ากราฟเนี่ยเขาจะเลือกเลือกทางไปทิศทางไหนนะฮะ แต่เท่าที่ดูนะครับตรงเนี้ย อ่า ถ้าผมมองก็จะเห็นเป็น liquidity เนาะโซนนี้นะฮะ แล้วก็ อาจจะเป็นโซนนี้ เป็น equal high นะฮะ อ่า เป็น แอล คิว นะฮะ ก็ สอดคล้องกันกับ time frame สามสิบ นาทีนะฮะ เอ็ม สิบห้า อ่า เอ็ม ห้า เนี่ยมีการสร้าง liquidity ไปแล้วนะฮะ ก็เป็นไปได้นะครับว่ากราฟราคาของ time frame ห้า นาทีนะครับ จะมีการกลับตัวขึ้นนะครับ อ่า ถ้ามีโครงสร้างขึ้น เราก็จะหาจังหวะในการ follow buy ขึ้นไป เพราะว่าผมจะคาดหวังว่ากราฟเขาอาจจะกลับขึ้นมาใช้โซนด้านบนนะครับ ก็คือโซน fair value gap นี้กับ supply นี้เนาะ อ่า ขึ้นมาเราค่อยหาโครงสร้างกลับตัวกันอีกทีหนึ่งด้านบนนะฮะ ชุดนี้ อ่า อาจจะลงไปตามแนวโน้มแบบนี้ก็ได้นะฮะ อ่า อันนี้คือมุมมองผมนะ อาจจะเป็นแบบนี้นะฮะ หรือจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เราต้องดูกราฟเฉลยอีกทีหนึ่ง เรามีหน้าที่ในการสร้างมุมมองไว้นะครับว่า โอกาสที่กราฟจะไปตรงไหนบ้างนะครับ อ่า เมื่อกราฟไปตามแผนเรา เราจะได้ไปรอ confirm ได้ถูกนะฮะว่าเราควรจะรอ confirm ตรงไหนได้บ้างนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ความคาดหวังของผมนะฮะใน time frame ห้า นาที ถ้าเป็นแบบนี้ผมอาจจะหาจังหวะในการย่อแล้วก็ follow buy อ่า รอบนี้ขึ้นไป ถึงโซนด้านบนนะฮะ แต่ถ้าเขา confirm ว่าลงต่อนะครับ ถ้าเขา confirm ลงต่อชุดนี้ อ่า ย่อมาแล้วลงต่อไปนะครับ ผมก็จะหาจังหวะในการ follow sell ลงไปนะฮะ หาโซนด้านล่างนะครับ ช่วง สองหกเจ็ดห้า ถึง สองหกเจ็ดสอง นะฮะ โซนแรกนะ แล้วก็โซนต่อไปก็จะเป็น สองหกหกแปด ถึง สองหกหกสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะแคปภาพนี้ลงไปใน Telegram ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติมหรือมีจุดไหนน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับ ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ